เจริญธรรมยามค่ำคืน
สาธุ
กลับมาพบกันเช่นเคยเนาะวันนี้เดินทาง กลับเข้ามาถึงถ้ำแจ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนาะ เช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงสักหน่อยเนาะ
ภาพเสียงโอเคครับอาจารย์ครับ
ภาพเสียงโอเค คุยเรื่องอะไรดีล่ะ
พอดีมีคำถามต่อเนื่องจากเมื่อคืนครับ
อือหือ
กราบขอโอกาสค่ะพระอาจารย์ หากทุกคนมีดวงตาเห็นธรรมกันหมด ต้องการออกบวชกันหมด และทุกคนมุ่งมั่นปฏิบัติเพื่อสำเร็จนิพพานทั้งหมด แล้วใครจะบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปคะ เพราะไม่มีใครมาเกิดแล้วค่ะ กราบสาธุค่ะ
<laughs> มันก็คิดได้อยู่ คาดคะเนได้อยู่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ทิฏฐิของคนเนาะ คนที่จะรองรับได้แต่ว่าคนที่ ไม่สามารถรู้ได้เลยก็มีแต่ว่า ก็มีคนที่เขาคือโลกเป็นอยู่อย่างนี้ ถ้าเรียกว่าโลกธรรม หรือเรียกว่า กำลังของสติปัญญาของคนแบ่งออกเป็นอยู่4ระดับ นะดอกบัวที่อยู่เหนือน้ำ ดอกบัวที่อยู่ปริมปริมกำลังจะโผล่ ดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำ ดอกบัวที่อยู่ใต้โคลนตม นะกำลังสติปัญญาของผู้คนท่านก็อุปมาเหมือนกับบัวสีเหล่า เนาะ ดอกบัวที่อยู่เหนือน้ำท่านเรียกอุคติตัญญู นะ คือคนที่มีกำลังสติสมาธิปัญญา ที่บำเพ็ญมาพร้อมแล้ว นะเพียงต้องแสงแดดของพระอาทิตย์ ก็สามารถเบ่งบานได้ นะวิปจิตตัญญูดอกบัวที่กำลังจะขึ้นจากน้ำ นะคือมีกำลังสติสมาธิปัญญาระดับกลาง นะเมื่อต้องแสงแดดของพระอาทิตย์ก็สามารถเบ่งบานได้ นะในวันต่อต่อไป นะหมายความว่าคนที่มีกำลังสติสมาธิปานกลางเมื่อได้สดับฟังพระสัทธรรมก็ใคร่ควร นะพินิจพิจารณา ก็เกิดความกระจ่างแจ้งได้ในวันต่อๆไป นะ เนยยะ บุคคลคือบุคคลที่มีกำลังสติสมาธิปัญญายังอ่อนอยู่ นะก็เปรียบเสมือนกับพวกเราท่านทั้งหลาย นะ คือเป็นดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำ แต่ก็พอมองเห็นอยู่เป็นลางๆนะเห็นแสงแดดลอดลงมาอยู่ลางๆว่ามีแน่นอนมีอยู่ นะคือผู้ที่ขนขวายตามโอวาทคำสั่งสอน นะจะสามารถเบ่งบานได้ใน สักวันหนึ่ง นะ ปทะปรมะคือบัวที่อยู่ใต้โคลนตม คือผู้ที่ ไม่สามารถรู้ได้เลยก็มี นะแม้นตะวันจะคล้อยบ่ายแล้วก็ตาม นะ ก็ไม่รู้ได้ว่าแดด ได้สาดส่องลงมาก็ไม่สามารถรู้ได้เพราะความมืด นะผู้ที่ไม่สามารถสงเคราะห์ได้ก็มีนะ แต่ถ้าเราคิดเอาก็คิดได้เนอะไหม จินตนาการเราสามารถคาดคะเนคำนวณแต่ว่าสิ่งที่เราคิด มันไม่ใช่ความจริง เนาะ สิ่งที่เราคาดคะเนมันไม่ใช่ความจริง เนาะ ความคิดก็เลยเป็นตัวกั้น นะ ความคิดนี่แหละคือตัวที่ปกปิดเรา ถ้าเราคิดดีโลกมันก็ต้องดีใช่ไหม เรามาดูทุกคนก็คิดดีหมดเลยนะแต่ทำไมผลของชีวิตมันไม่ได้ดีเหมือนอย่างที่คิดล่ะ นะบางคนเอาแต่คิดแต่ไม่ลงมือทำ บางคนลงมือทำแต่ไม่ได้ใคร่ครวญไต่ตอง ถึงเหตุแห่งกรรมและผลของกรรมไม่มีความรอบคอบ นะก็ทำให้เดินผิดทาง นะไหม การเรียนรู้ ทบทวนเรียนรู้ในการเผชิญเรียนรู้มองดูถึงเป้าหมายตัวเองเรียนรู้อยู่จุดมุ่งหมาย นะ ถ้าเรามีเป้าหมาย ตรงไปเหมือนกับพระพุทธเจ้านะเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์เห็นไหม ในความเป็นจริงนี่แม้แต่ในความเป็นพระเองเห็นไหม แม้แต่ในความเป็นพระเองก็มีเป้าหมายที่ต่างกัน ใช่ไหม บวชเพื่อแสวงหา ลาภสักการะก็มี เห็นไหม บวชแก้บนก็มีบวชแล้วเพื่ออะไรจะดีขึ้นก็ไม่ได้สนใจขนขวาย ในการศึกษา บางคนบวชเรียนเรียนจบแล้วก็ หางานทำแต่งงานมีครอบครัวก็มีเยอะแยะไป นะ คนที่มีเป้าหมายก็บวชเพื่อแสวงหาหนทางออกจากทุกข์ ก็มีท่านก็ขวนขวายหาครูบาอาจารย์ประพฤติปฏิบัติ นะตามกำลังขีดความสามารถนะอุบายที่ครูบาอาจารย์มอบให้ ขวนขวายตามโอวาทคำสั่งสอนก็มี นะ แต่ปัญหาคือเราไม่สามารถเข้าไปควบคุมความคิดหรือจุดหมายของใครได้เลย นะ ใครมีจุดมุ่งหมายอะไรเขาก็หมุนไปตามเห็นไหมพฤติกรรมก็เลยต่างกัน นะ ถ้าเราเห็นความจริงประเภทนี้แล้วเราจะรู้ว่า คนไม่ได้เห็นเหมือนกันหรอกนะ คนไม่ได้เห็นเหมือนกัน เป็นอย่างนั้น
พระอาจารย์คะ ในตัวโยมมีสองคน คนดีกับคนร้าย ส่วนใหญ่ ตัวโหด อยากแสดง ตัวตนทำอย่างไรดีคะ
จริงๆแล้วมันมีสามอยู่ภายใน นะ มันมีตัวเฝ้าสังเกตด้วย นะแต่เดิมทีเนี่ยเราจะแสดงออกตามสัญญา สัญญาเนี่ยจะเป็นตัวพื้นฐาน นะ มันจะมีความกังวลมีความหวาดกลัวถ้าไปเจอในสถานการณ์ที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยเป็นมาก่อนมันจะยั้งยั้งอยู่ นะอะไรที่เราไม่รู้จักนะมันจะยั้งยั้งอยู่ นะสัญญาก็จะบอกไปตามประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิต ถ้าเราเกิดมาในสังคมแบบไหน นะ โอกาสที่เราจะให้ความเห็นสัญญามันก็จะไปตามทิศทางนั้น นะแล้วมันก็มีสังขาร นะอีกอันหนึ่งสังขารคือมันคาดคะเน มันก็อาศัยสัญญาคาดคะเนไปตามสัญญา โดยเอาสัญญาคือความทรงจำ นะเป็นตัวประเมินผลนะมันจะมีแนวโน้มคาดคะเนไป แบบนี้คาดคะเนไป แล้วก็มีตัวเฝ้าสังเกต ตัวนี้เรียกว่าสติ นะเป็นตัวเฝ้าสังเกตดูการตัดสินใจ นะมันก็จะมีตัวสะใจ มันจะมีตัวที่เหมือนจะฉลาด กับตัวที่เอาแต่ใจ นะถ้าเราสังเกตมันจะมีตัวเรียกว่าตัวดีกับตัวร้ายก็ได้ นะง่ายๆเลย นะมีตัวดีกับตัวร้ายนะ ถ้าใครเคยดูทอมแอนด์เจอรี่ นะ มันจะปรากฏขึ้นมาแล้วก็จะเฮ้ยอย่างนั้นสิอย่างนี้สิ สักพักหนึ่งก็จะมีอีกฝ่ายดีขึ้นมานะฝ่ายไม่ดีจะเด่นกว่า นะถ้าเราไม่สามารถอดทนรอได้ฝ่ายดีก็มาช้าเหลือเกิน <laughs> นะก็เลยเชื่อฝ่ายไม่ดีไปเสียแล้ว นะ ฝ่ายไม่ดีมันหลับอยู่ นะ ฝ่ายดีเนี่ยมันหลับอยู่ มันหลับลึกไปหน่อย นะจริงๆแล้วตัวนี้มันมีอยู่กับทุกคนนะ ฝ่ายดีมีอยู่ในจิตใต้สำนึกของทุกคนแต่มันตื่นยากส่วนใหญ่มันจะเป็นฝ่ายไม่ดีมันจะเอียงไป ทางความคิดที่ไม่ดีเป็นความคิดที่เอาตัวรอด นะเป็นสัญชาตญาณในการเอาตัวรอด ในการเอาตัวรอดเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ในพื้นฐานในสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดเนี่ยเขาก็จะมีวิธีคิดแบบเอาตัวรอดแบบง่ายๆแต่บางทีมัน ไม่รอบคอบไม่ได้คำนึงถึง ผลกระทบที่ตามมามันก็เลยเป็นเพื่อความสะใจ นะ แต่ถ้าเราได้เรียนรู้ เราอดทนรอสักหน่อยหนึ่งหรือจิตสำนึกของเรามาเริ่มตื่นรู้ขึ้นมาภายในมันจะมีตัวดี ที่มา support นะความคิดฝ่ายดีก็จะโผล่ขึ้นมาคอย คลี่ไขความกระจ่างตัวนี้ขึ้นอยู่กับการเพาะบ่ม นะเราตัวฝ่ายดีเนี่ยจะชอบ ความสงัด ชอบอยู่คนเดียวชอบอบรมชอบเพาะบ่ม นะชอบจิตตภาวนาตัวฝ่ายดีเนี่ย นะ ถ้าเราให้อาหารถ้าเราให้ความสงบนะ เขาก็จะได้เพราะมีกำลังเวลา นั้นก็จะมีตัวที่คอยเตือนเราที่เป็นฝ่ายดีออกมาก่อน ขึ้นอยู่กับว่า เราเลี้ยงตัวไหนเห็นไหม เราส่งเสริมกำลังฝ่ายไหนให้มีกำลัง มันขึ้นอยู่กับผู้ส่งเสริม นะ เมื่อเราส่งเสริมให้ฝ่ายไหนมีพละมีกำลังฝ่ายไหนก็จะเด่นขึ้นมานะความคิดฝ่ายชั่วมันก็จะอ่อนกำลังลง นะ ตัวนี้ จนกว่าวิปัสสนาจะสมบูรณ์ นะวิปัสสนาญาณก็คือญาณที่เห็นตรงต่อความจริงแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราต้องมองเห็นธรรมทั้งสองฝั่งต้องเห็นทั้งฝ่ายบวกและฝ่ายลบเป็นธรรมคู่ ต้องเห็นสิ่งนี้ นะ ใจเราจะถึงความเป็นกลาง นะใจที่ถึงความเป็นกลางจะเห็นสัจธรรมเห็นความจริง นะคือมันไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งแต่ว่าเป็นความจริงคือไม่มีดีไม่มีชั่ว นะไม่มีขึ้นไม่มีลง มีแต่ความจริงล้วนๆเลย มีแต่สัจธรรม ความจริง นะแต่สิ่งที่พูดอยู่ทุกวันนี้คืออาศัยสมมุติเป็นตัวพูด นะ ความจริง ตัวนี้แม้ไม่พูดก็จริงอยู่แล้ว ความจริงประเภทนี้นะ สัจธรรมประเภทนี้ ก็ต่อเมื่อเรามาเห็นสัจธรรมที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว เราก็จะไม่สงสัยกันและกัน นะมันจะไม่ค้านมันจะไม่คามันจะไม่ วิจารณ์นะไม่สำคัญว่าเราดีกว่าไม่สำคัญว่าเราด้อยกว่ามันจะเห็นเสมอกัน เพียงแต่ว่า ทุกคนกำลังอยู่ในกระบวนการเรียนรู้อยู่นั่นเอง นะคนที่เรียนจบแล้วก็ หมดเรื่อง นะ หมดเรื่องแล้วไม่มีอะไรต้องทำต่อไปแล้ว นะ คนที่ยังเรียนไม่จบก็ขนขวายในการเพาะบ่มอินทรีย์ นะ เพาะบ่มอินทรีย์ นะอย่างพวกเรามารวมตัวกันเนี่ยก็มาเรียนรู้ในการเพาะบ่มอินทรีย์ นะมีศรัทธา นะศรัทธามีความเชื่อ ที่ยังลงต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า มีวิริยะมีความเพียรปรารภกระตือรือร้นขนขวาย นะ มีเป้าหมาย เพื่อเสริมกำลังให้สติของเรามีกำลังขึ้นมานะการขนขวายในการฝึกอบรมก็เลยเกื้อกูล นะฝึกสติ ฝึกสมาธิ นะ ไม่ฝึกสมาธิก็ไม่ได้ นะเพราะเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของมรรค นะ ไม่ฝึกไม่ได้ นะต้องคือสมาธิคือหนึ่งในองค์ประกอบ เคยได้ยินไหมสัมมาสมาธิ นะตัดออกไม่ได้ไม่งั้นมรรคจะไม่ครบองค์ประกอบ นะ ฝึกสติฝึกสมาธิแล้วก็แก้ความเห็นผิด นะ การศึกษาเราก็ต้องวางใจไว้กลางๆไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัวไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะความโง่เขลา นะเปิดใจในการศึกษาเรียนรู้ นะ ใจเราจะมีความคล่องตัวในการศึกษาในตัวเองถ้าเราสังเกต นะเมื่อจิตสำนึกของเราเนี่ยมันได้รับอาหารคือความสงบมากพอแล้ว นะมันจะมีความฉลาดในการเรียนรู้ในตัวของมัน จนบางทีมันอาจจะสำคัญว่ามันรู้ฉลาดกว่าคนอื่นก็มี นะเพราะอาหารนะ ที่เลิศก็คือความสงบความตั้งมั่น ความสงบ หล่อเลี้ยงใจให้เกิดกำลังของความตั้งมั่น จะมีความคล่องตัวในการศึกษาได้อย่างพิสดาร นะตัวนี้ เรียกว่ากำลังของอินทรีย์พละมีกำลังขึ้นมานะกำลังของอินทรีย์พละก็จะมีความสามารถเรียนรู้มีความสามารถในความยับยั้งชั่งใจมันจะไม่ด่วนสรุปไม่ด่วนตัดสิน จะมีความฉลาดในการเรียนรู้สามารถเรียนรู้ในอะไรที่มันละเอียดลึกซึ้งกว่าเดิมได้ นะธรรมะละเอียดลึกซึ้ง นะ ใจที่ละเอียดลึกซึ้งก็จะรองรับกับพระสัทธรรมที่ละเอียดลึกซึ้งไปด้วย นะ ความจริงเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว แต่ทำไมใจเราไม่สามารถ ยอมรับได้ เพราะใจเรามันยังหยาบอยู่มากนั่นเอง ใจเรามันหยาบอยู่การโน้มใจในการศึกษาด้วยศรัทธา นะด้วยวิริยะความเพียรโน้มใจ ในการศึกษา นะ ใจหยาบๆไม่สามารถรองรับได้ นะ สติสมาธิก็จะเกื้อกูลการแก้ไขความเห็นผิดของเรา นะอะไรที่เราไม่เคยได้เห็นได้ยินได้ฟังมันก็จะคลี่คลาย อะไรที่เราได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้วก็เกิดความกระจ่างแจ้งชัดขึ้น นะคลายความสงสัยเสียได้สามารถปรับความเห็นให้ตรงตามความเป็นจริงได้ จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส นี่ก็จะเป็นสมบัติของผู้ที่ขัดเกลาจิตใจตัวเองอยู่ อย่างสม่ำเสมอ นะไม่ประมาทไม่ตายใจนะเป็นผู้ที่ขวนขวายอยู่อย่างสม่ำเสมอ เนาะ
กราบนมัสการครับ ปัญญาทางธรรมนำมาใช้กับโลกได้หรือเปล่าครับ
ปัญญาทางธรรม นำมาใช้กับโลกได้หรือเปล่า ก็จริงๆแล้วเราก็ศึกษาธรรมะเพื่อให้ชีวิตของเราดำเนินไปในการดำเนินชีวิตอยู่ในโลกเนี่ย ในความทุกข์เนี่ยมันคลี่คลายและเบาบางลงนั่นเอง เราศึกษาธรรมะเพื่อเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงๆนั่นเอง นะอย่างเช่น ศีลอย่างเช่นทาน นะอย่างเช่นจิตตภาวนา นะ องค์ประกอบหลักๆทั้ง3อย่างนี้ นะคนที่มีทานศึกษาทาน เราก็เอาทานไปใช้ไง ทานก็คือน้ำใจที่ช่วยเหลือ นะเมตตาธรรม ทานหยิบยื่นช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ เห็นไหม เรียกว่าทานน้ำใจนั่นเอง นะคนที่อาศัยอยู่กับคนที่มีทานก็จะเย็นใจสังคมนั้นที่มีทานอยู่ก็จะเย็นใจไปด้วยกัน นะ เราเรียนรู้ในเรื่องของศีลก็เพื่อเอาไปใช้ชีวิตอยู่ในสังคม นะไม่ประทุษร้ายผู้อื่นไม่เบียดเบียนสัตว์อื่น เห็นไหมไม่ถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ที่เรียกว่าขโมย นะ ไม่กระทบกระเทียบไม่ส่อเสียดไม่เพ้อเจ้อไม่ดูหมิ่น ไม่ยกตนข่มผู้อื่นก็น้อมเอาไปใช้ในชีวิตในโลกในเห็นไหม นะไม่ทำลายให้สติปัญญาของตนเสื่อมถอยด้วยของมึนเมาต่างๆนะ ถ้าเราสังเกต ธรรมทั้งหลายท่านก็สอนให้เรา นะเอาไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตนั่นเอง แม้แต่การเจริญจิตตภาวนาทำให้เราเห็นความจริง นะเมื่อเรายังไม่เห็นความจริงเราก็เลยหลงไปตามโลก นะเราหลงว่าสิ่งนั้นเที่ยงแท้เราก็เลยเข้าไปแสวงหา นะแสวงหาว่าสิ่งนั้นจะเป็นที่พึ่งให้เราได้ นะแต่เมื่อเราได้เจริญจิตตภาวนาได้คลี่คลายความเห็นผิด มันก็เริ่มคลายความสำคัญผิดคลายความยึดมั่นถือมั่นออก นี่แท้จริงแล้ว นะการปฏิบัติธรรมก็เพื่อให้เรา เรียนรู้ในโลกนะเพื่อที่จะออกจากโลก นะความทุกข์ที่มีก็คลี่คลายเบาบางลงเห็นไหม เมื่อก่อนก็ยื้อแย่งแข่งขันต่อสู้ถ้าเราจะต้องรอดอย่างเดียวโดยที่เราไม่เคยเห็นอกเห็นใจใครเลย นะ แต่เมื่อ เราได้รู้สึกตัวขึ้นมาแล้วนะเมื่อเราเห็นโทษของความโลภที่มันครอบงำจิตใจของเราทำให้เราเบียดเบียนผู้อื่นได้ขนาดนี้เลยเหรอ มันก็เริ่มสละคืนเริ่มคลายความสำคัญผิดคลายความยึดมั่นถือมั่น นะมันจะเป็นเองของมัน นะคนที่เห็นธรรมก็เลยคลายความโลภคลายความตระหนี่ขี้เหนียวเรียนรู้ในทานเห็นไหม เรียนรู้ในศีลการไม่เบียดเบียนกัน เวลาที่เหลืออยู่ของเราใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเกื้อกูลกัน นะ เรียนรู้ในการเจริญจิตตภาวนา นะฝึกจิตใจให้มีกำลังสติสมาธิตั้งมั่นขึ้นมานะ
ทำไมยิ่งดูความคิด ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองเลวทรามยิ่งนัก อกุศลเกิดขึ้นตลอดทั้งวัน ปรามาสครูบาอาจารย์ แต่นั่นเป็นความคิด ไม่มีเจตนา ผมมาถูกทางแล้วหรือยังครับ ตอนนี้สู้กับตัวเองทั้งวันเลยครับ ขอบคุณที่ตอบคำถามครับ
ถูกทางแล้วนะ การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกับการส่องกระจก นะเข้ามาดูสมบัติที่มันซ่อนอยู่ในใจตัวเอง นะการปฏิบัติธรรมคือการส่องกระจก นะเราสามารถมองตัวเองตามความเป็นจริงได้ไหม หรือเรามองตัวเองตามที่ใจเราอยากให้เป็น นะ เราก็จะเห็นมารยาที่มันสร้างขึ้นมา ความคิดต่างๆเดี๋ยวก็ด่าคนนั้นเดี๋ยวก็ร้องเพลงเดี๋ยวก็บ้าบอคอแตกอยู่คนเดียว นะจนกว่ามันจะหายบ้า ภายใน มันมีวันหายอยู่นะ เรากำลังเรียนรู้ในการชำระมันอยู่ตอนนี้ นะ เราจะเห็นอารมณ์ เราจะเห็นความคิดเราจะเห็นเรื่อง ไม่ดีที่ผ่านมาเราจะเห็นความคิดที่ไม่ดี เนี่ย มันก็คิดดีก็มีเดี๋ยวมันก็จะมา ใจเย็นๆมันไม่ได้เอียงไปเรื่องเดียวคนเรามันจะมีความคิดดี ความคิดไม่ดีแต่ให้เรามีสติจับหลัก กลับมาที่ฐานคือลมหายใจคือ เป็นผู้เรียนรู้คือเป็นผู้เฝ้าสังเกตนั่นเอง นะเป็นผู้เรียนรู้ในการเฝ้าสังเกตดูนั่นเอง นะ ถูกต้องแล้วอดทนหน่อย
กราบเท้าพระอาจารย์เจ้าค่ะ โยมดูลมหายใจทั้งวันหลงบ้างรู้บ้าง ก็รีบกลับมาดูลมหายใจเจ้าค่ะ แต่ไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้นั่งสมาธิได้ไหมคะ
ได้อยู่นะ อุบายอันชอบของแต่ละคนเนาะไม่เหมือนกันให้เราเจอหนทางของตัวเอง ความรู้สึกตัวนะ จุดมุ่งหมายคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนาะ รู้ทันอิริยาบถรู้ทันอารมณ์รู้ทันความคิด อะไรก็ได้นะจะเป็นอานาปานสติก็ได้ นะจะใช้คำบริกรรมช่วยพุทโธพุทโธพุทโธแนบไปด้วยกันก็ได้ นะจะเป็นยุบหนอพองหนอก็ได้เป็นความรู้สึกตัวในอิริยาบถต่างๆก็ใช้ได้ทั้งนั้นเลย ขอให้เราอยู่กับตัวเองให้ได้นะ
กราบถามพระอาจารย์สอนปฏิบัติแบบปิดวาจาหน่อยค่ะ ว่าควรปฏิบัติอย่างไรต้องตรวจจิตไหมคะ
ปิดวาจาเหรอ เอาสกอตเทปแปะปากไว้ <laughs> เอาสกอตเทปแปะปากไว้เนาะ <laughs> แต่ว่า ก็เคยมี คนที่ไปถามพระพุทธเจ้าที่เป็นพระนะ จำพรรษาร่วมกัน พระพุทธเจ้าท่านก็ถามนะ ถามว่าการปฏิบัติธรรมช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างว่าอย่างนั้น เนาะ ท่านก็เล่าให้ฟังว่าพวกเราต่างคนต่างปฏิบัติ ด้วยการถือไม่พูดกันก็คือปิดวาจานั่นเอง นะ ท่านบอกว่าไม่สมควรเลย บางทีการเป็นอยู่ร่วมกันมันก็ต้องมีเรื่องที่จะพูดคุยกันบ้างมีปัญหา ข้อสงสัยอะไรอย่างเงี้ย แต่ให้เราคัดกรองในสิ่งที่จะพูดดีกว่าใช่ไหม ถ้าว่าสิ่งนี้ไม่เป็นประโยชน์ก็ต้องทิ้งคำพูดนั้นเสียอย่างเงี้ยให้คัด นะถ้าเป็นการพูดกระทบกระเทียบพูดสอดเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดดูหมิ่นก็ทิ้งมันเสีย นะ